ตามคำเรียกร้องนะคะ
คำเรียกร้องว่า
ก็ คุณปู่คุณย่า ป้า ลุงน้าอา ทุกคนแนะนำหมี่ต้นโพ
ก็เป็นไง
ถามโทรไปทีไรก็ถาม กินหรือยัง กินหรือยัง จนเนี่ย มากินแล้วนะคะ
<laughs> เอาชิมเลยค่ะ
อาชิม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าที่แนะนำมาอร่อยไหม
ค่ะ
เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยใช่ไหมคะ มีหลายสาขาด้วยนะ
อ๋อ สักครู่นะ
อืม มันดูน่ากินนะ กินโชว์
ร้อนเนี่ย
<laughs> ร้อนมากอะเนี่ยมากิน
อากาศก็ร้อน
ใช่อากาศก็ร้อนมากช่วงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะร้อนมากเป็นพิเศษร้อนมากถึงมากที่สุดเนี่ยร้านก็อยู่กลางสี่แยกเลยแล้วแบบ ข้างวงเวียนน่ะเออเสร็จจากงานหน้าโทรม
เสร็จจากงาน ตรงมานี่เลย ไปชิมแล้วนะคะ
อ่า เป็นไงคะรสชาติถูกปากไหม เหมือนที่เขาแนะนำกันหรือเปล่า ใช้ได้นะทำหน้าเหมือนไม่อร่อยไม่เลวร้ายด้วย <laughs> อร่อยเหรอสรุปอร่อยไหมคะ
อร่อย
เออ <laughs> โอเคค่ะ